มาแล้วน้องมาแล้ว น้องไม่มีมือถือแล้ว
ชาลอต
ชาลอต พี่ฟ้าบ๊ายบายครับ
ไปเร็ว
ไพลิว
หายป่วยไวๆนะคะ
พี่แชมป์ ปิดคิวเหรอ
ไม่พี่ เรื่องเนี้ย
ตกใจเลยอันนี้ก็ตกใจเลย
เชียร์หมายเลขอะไรกันบ้างครับ
เออ ดีนะศูนย์แปดก่อนนะไม่สุด
ใช่
ถ้าเป็นศูนย์ห้านี้
แล้ว
เกิดอะไรขึ้น หนูอันนี้อันนี้ก็ตกใจนะข้างล่าง
เขาว่าผิดคิว
เออ
แล้วแล้วใช่ป่ะเนี่ยกำลังประกาศอยู่ใช่ป่ะว่าเชียร์หมายเลขอะไรบ้างครับอะไรศูนย์แปดปุ้มกดขึ้นมาแล้วกดเสร็จทำอะไรวะเดินหนีเลย เรา
เข้าเลยสู้ๆ พี่เชมวันนี้ พี่ขวัญ พี่ฟ้าบ๊ายบายค่ะยิ้มให้ ไอโฟน สิบสาม หน่อยได้ไหม
ก็คงจะไม่ค่อยชัดแล้วใช่ไหม
เอ้ย คิดไง มาแล้วมา
เข้าไปรอในได้ไหม
ได้
ขอแตะหน่อยได้ไหม
พี่ฟ้า
พี่ฟ้า
ไอโฟน สิบห้าเรียก ไอโฟน สิบห้า
ไอโฟน สิบห้า Pro Max หนึ่งเทราไบต์
ไผ่หลิวขอเสียงปรบมือให้กับคุณไผ่หลิวครับ ขอเสียงปรบมือให้คุณอิงฟ้าวราหะ ขอเสียงปรบมือให้กับคุณสแน็คอัจฉรีศรีสุข ขอเสียงปรบมือให้คุณซันด้วยนะ โอเคครับตามกันไปเนี่ยเขาจะเหมือนกันทุกวันแล้วเนี่ย มันจะเหมือนกันอยู่ทุกวันแล้ว อ้าวแล้วแล้วชาลอตอ่ะ อีเจ้าคนนี้นี่เร็วที่สุด
ปรบมือให้คุณนาวัฒน์หน่อยค่ะ ปรบมือให้คุณนาวัฒน์หน่อยค่ะ ปรบมือให้คุณนวัดหน่อยค่ะ
ใครเป็นคนต้นเสียง ชื่ออะไรนะต้นเสียง
แหมพูดเดี๋ยว คุณนวัดหน่อยค่ะ